จอคิวดังตามพี่อุ๋งอิ๋งไปทุกวันสำหรับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะคะ สาวน้อยวัย สิบเอ็ด ขวบ ลูกครึ่งอังกฤษ ดาวรุ่งจิ๋ว เด็กหญิงโซเฟีย มานเมียน ลูกครึ่งอังกฤษวัย สิบเอ็ด ขวบ แห่งคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ที่บอสโจเพิ่งเซ็นเข้าสังกัดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสังกัดค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ แต่ถ้าหากน้องมีเวลาก็จะได้ไปขึ้นเวทีใหญ่กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะตอนนี้น้องโซเฟียเนี่ยเรียนอยู่แค่ชั้นป หก ค่ะพี่น้อง อยู่โรงเรียนอนุบาล ทองสตาร์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องก็ยี่ได้เห็นคลิปน้องโซเฟียเนี่ยนั่งรถพ่วงร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋ง ลงคลิปเนี่ยมีคนเบิงเป็นล้านๆ ทั้งลูกคอน้ำเสียงสุดพลิ้ว มีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลทำให้เข้าตาบอสโจ เรียกเซ็นสังเซ็นสัญญาเข้าสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ล่าสุดมีภาพน้องโซเฟียถ่ายคู่กับพี่อุ๋งอิ๋ง โชว์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แห่กดไลค์กันรัวๆ เพราะน้องเนี่ยหน้าตาน่ารัก ออร่าพุ่ง ทั้งคู่ ทั้งพี่ทั้งน้องก็คือทั้งพี่อุ๋งอิ๋ง แล้วก็น้องโซเฟีย ไม่เท่านั้นนะคะ ก่อนขึ้นโชว์เนี่ย น้องโซเฟียก็ยังกราบเท้าขอพรบอสโจ เพื่อความมั่นใจอีกด้วย เรียกว่าสะสมชั่วโมงบินอีกไม่นานน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงก็สิดังตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องโซเฟียนะคะ วางตัวน่ารักมากสมวัยและก็เสียงน้องลูกคอน้องคือทุกอย่างมันลงตัวหมด เหมาะที่จะมาอยู่เป็นเพชรเม็ดงามกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกเม็ดหนึ่งค่ะพี่น้อง และน้องโซเฟียก็ยังมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลน้องเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และน้องก็เลยรู้สึกชอบ มื้อนั้นน้องไปออกรายการ และอุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์ทำให้โซเฟียเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความดีใจว่าเออเนี่ยพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาเซอร์ไพรส์เป็นคนที่น้องโซเฟียเนี่ยปลื้มและเป็นคนที่น้องโซเฟียเนี่ยชอบ น้องโซเฟียเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ซอยแม่ขายของอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะซะแม่น้องโซเฟียเนี่ยขายของแต่ตอนนี้ก็คือน่าจะบ่ค่อยได้ขายแล้ว เพราะว่าลูกสาวเนี่ยก็เริ่มจะมีงานงานจ้างเยอะขึ้น น้องอ่ะน่ารักแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย มีความสดใสสมวัยในตัวเองน่าฮักทั้งพี่ทั้งน้องเนาะพี่น้องเนาะพอได้เบิ่งรูปน้องอิงกับน้องโซเฟียที่ถ่ายคู่กันแล้วก็ มัน มันเห็นแล้วมันก็ โอ๊ย คู่พี่น้องน่ะน่ารักทั้งคู่ แล้วก็ เหมาะที่จะมาอยู่ในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องโซเฟียประวัติของน้องก่อนที่สิมาอ่าอยู่กับบอสโจเนาะก็คือน้องเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณแม่ คุณแม่เปิดร้านขายของขายขายของกินค่ะพี่น้อง และน้องโซเฟียเนี่ยเห็นคุณแม่ค่อนข้างลำบาก ก็อยากให้คุณแม่เนี่ย มีอยู่สุขสบายขึ้นเนาะอยากช่วยเหลือคุณแม่ และก็เป็นคนมักร้องมักรำอยู่แล้ว เนื่องจากว่าคุณแม่ของน้องโซเฟียกับคุณพ่อชาวอังกฤษเนี่ยได้เลิกกัน และน้องโซเฟียก็ได้อยู่อาศัยกับคุณแม่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เว้าอีสานของเลยได้พี่น้อง ลูกครึ่งหน้าตาลูกครึ่ง แต่เว้าอีสานนี่แบบ ชัดเจนค่ะพี่น้องก็คือละลาวขอนแก่นคือเฮาเนี่ยล่ะอีสานขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทำนองการร้องการรำเนี่ยน้องก็ฝึกฝนมาอย่างดีทำให้เข้าตา เอ่อคณะหมอลำหลายๆคณะอืม แต่ก็มาตกลงปรงใจอยู่กับบอสโจค่ะพี่น้อง เพราะเนื่องจากว่าน้องอยากเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็คือน้องโซเฟียเนี่ยมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะคะ เด็กคนนี้อย่าว่าแต่เป็นหมอลำเลยค่ะ น้องมีโอกาสเป็นนักแสดงได้เลย ดาราท่านหนึ่งเลยก็ว่าได้ ด้วยหน้าตาและน้ำเสียงบุคลิกของน้อง หน้าตาน้องก็สวยคม สมกับเป็นลูกครึ่งอะล่ะพี่น้อง เออ แล้วก็มีโอกาสเป็นนักแสดง โตมานี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่ก็คือ บอกเลยว่าบอสโจนี่อย่าให้น้องหลุดมือไปค่ะพี่น้อง อาจจะมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์หลายๆแบรนด์นะ เขามาติดต่อบอสโจขอน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้ หรือแม้แต่ละคร อาจจะติดต่อน้องโซเฟียเข้ามา เพราะด้วยหน้าตาของน้องนะคะ เหมาะที่เป็นนางเอกได้เลยพี่น้อง อ่ะ แล้วก็การแสดงฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดา แล้วน้องอีกอย่างหนึ่งคือ น้องมีวิสัยทัศน์คล้ายๆน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่นพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสามารถ น้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสามารถแบบ บ่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค แล้วก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย พร้อมทำงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายจากบอสโจ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแต่น้องโซเฟียพร้อมทำหมด เนี่ยล่ะก็เป็นเรื่องราวน่ารักที่อยากเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่ามื้อนั้นได้เห็นบอสโจเพิ่นลงรูป น้องโซเฟียถ่ายคู่กับน้องหญิง เออ ราศีเคมีคู่พี่น้องมันจับ น้องโลน้องโซเฟียก็เหมือนราศีจับจะดังตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งไปติดๆ แต่บ่ต้องห่วงค่ะพี่น้อง ใครที่ได้มาอยู่กับบอสโจ ผู้ใดที่ได้มาอยู่กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกเลยว่า ปังดังทุกคน เพราะว่าเท่าที่เห็นมา ทุกคนเนี่ย ศิลปินทุกคนที่ไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย จะมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยคอย support เยอะมาก บ่ว่าสิเป็นน้องข่อยก็ได้ตามน้องข่อยน่ะน้องกดรังสีมันน่ะพี่น้อง กดรังสีมัน เพิ่นก็เพิ่งเข้าไปออดิชั่นแล้วเข้าไปเก็บโตแล้วก็ตอนนี้ก็ไปอยู่กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตกับสาวน้อยแล้วน่ะน้องก็เริ่มมี เอฟ ซี มีบรรดาพ่อยกแม่ยกเข้ามาสนับสนุนน้อง ผู้ใดนะคะที่มาอยู่กับบอโจตอนนี้บอกเลยที่ต่อท้ายด้วยคำว่าเพชรบ้านแพงเนี่ย ดังแทบทุกคนค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นน้องบ่ว่าแต่น้องอิ๋งน้องโซเฟียค่ะ ทุกคนที่มีนามสกุลเพชรบ้านแพงตอนนี้ มีกระแสมีชื่อเสียงกันเยอะมาก สาวโบแบ้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่ติดตามคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่ก็รู้จักตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งยังบ่มาอยู่ดอกพี่น้อง แต่เพิ่งมาติดตามจริง ๆ จังๆก็ตั้งแต่มื้อที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราบ่ที่น้องอุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นกับบอสโจ ก็เลยติดตามมาตั้งแต่มื้อนั้นก็เลยรู้ว่า โอ้โห สาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจเนี่ย เพิ่นเป็นผู้บริหารที่บ่หยุดคิดอะพี่น้อง เป็นหัวใจผู้บริหารเป็นนักคิดนักพินักพลิกแพลงนักต่อยอดค่ะ คิดอยู่ตลอดเวลา สมเพราะล่ะ เพิ่นรวยเพิ่นดังพี่น้อง เพราะอิหยังที่เฮ็ดให้เพิ่นประสบผลสำเร็จ เพราะเพิ่นเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์ผลงานออกมาตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง เออ ไม่หยุดที่จะทำ ตอนนี้ดังแล้วแม่นบ่ก็บ่หยุดที่บ่หยุดความดังไว้ส่ำนี้ ก็คือดังขึ้นไปอีกกว่านี้นะพี่น้อง นี่ล่ะก็เป็นอ่าหัวใจนักหัวใจของผู้บริหารเป็นเป็นจุดศูนย์กลางของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง และมันทำให้ดึงดูดศิลปินดัง ๆ หลาย ๆ ท่าน อยากไปอยู่กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องโซเฟียแน่นอนว่าอีกไม่นาน เปรี้ยงป้างตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งอย่างแน่นอน ตอนนี้ดังอยู่แล้วดังขึ้นกว่านี้อีกค่ะพี่น้อง